เรียนเชิญนะครับคุณกนกพันธ์หรือว่าดรกนกพันธ์ในเรื่องของเปิดงานในวันนี้ แล้วก็ดำเนินการในเรื่องของกิจกรรมขอเรียนเชิญครับผม
ใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่า นางงามทุกท่านที่มานี้นะคะเพิ่งร่วมด้วยค่ะ แล้วก็เป็น ค่ะแล้วขอแนะนำนางงามสันติภาพโลกของประเทศไทยคนแรกค่ะนะคะ เพราะว่าท่านทั้งสามคนนี้ท่านมาทำภารกิจที่งานแล้วก็สิ่งที่เราสนับสนุนโครงการอย่างเป็นการศึกษานะคะ
นะคะแล้วก็โรงงานผลิตอาหารเสริมนะคะ ลูกค้าของเราเนี่ยนางงามมิสสันติภาพโลกนะคะโดยท่านดรกนกพันธ์ค่ะในวันนี้ค่ะแล้วก็ได้รับตำแหน่งที่
ต่อกันนะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ซาบซึ้งใจอย่างมากที่ได้ พบเจอแล้วก็นะคะ ที่ของสปอนเซอร์นะคะ แล้วใช้สายตานะคะอยู่ในระดับสายตาตรงนี้ประมาณ10 หรือ 12เพ่งไปที่นิ้วกลาง ให้สังเกตว่ามือค่อยๆการเรียนรู้ของเขาไม่ เหมือนกับเราไม่ผิดไม่ถูก นี่คือการทำงานของเด็ก ค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ มองไปที่ตรงนี้ถ้าให้เห็นภาพ วันนี้เราสร้างภาพตัวเองยังไง
อเมริกา ตอนไปอเมริกาอายุ15 ปีไปเรียนป.9 ABC แต่งงานมีลูกชาย3 คน แล้วก็เลิกกัน เลี้ยงลูกคนเดียว แล้วก็ได้มาอยู่ตรงนี้ อยากให้น้องๆว่า
ความกตัญญูกตเวทีและรักคุณพ่อคุณแม่ ให้มากๆ
ขอบคุณค่ะ มาวันนี้ดิลูก มาลูก มา มาอีกลูก
ด้านหลังด้วยนะคะ
อะไรอีก
โทษทีนะคะ
เสริมส่งเจาะจงทำเป็นผู้นำเทศบาลหัวหน้าเจ้าป่าชาและอุดรสมซื่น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 มีถนนหนดาลาหมอลำซิงผู้ชายผู้หญิงไม่เพียงพอไม่เพียงพอ สำคัญละในงานวันนี้สำคัญละในบ้านวันนี้ ให้พี่น้องสุขีพี่น้องมวลซื่นฟังผู้ฟังเอ่ยอย่าเฉยเลยกันนะ จงพัฒนาดอกเมืองบาน เสียงปรบมือมูลนิธิสตาร์ออฟสยามแม่เด้อ